ครับวันนี้มาอยู่กับช่อง Big Kachun อีกแล้วกับ deck KINKOU ELUSIVE หรือก็คือ deck เซต Elusive แหละเป็น deck ที่แบบว่าเน้น Elusive เยอะๆตีเข้าหน้าเขา เป็น deck แนว aggro นะ แล้วก็ไอตัวเซตเนี่ย ตัวหลักตัวเซตตัวเดียวนะ มันความจริงก็ไม่ค่อยจำเป็นหรอก มันเป็นเหมือนตัวล่อ spell มากกว่า แนวนี้ก็จะแนวแนวแนวหน่อยแนว ขายถึงแบบ deck แนวนี้จะเป็นแบบ aggro หนักๆเลยเพราะว่า ตัวต้นเกมเนี่ยมันเยอะมากเลย ตัว elusive ต้นเกมกับตัวนี้เก่งเก่ง เก่งจัดจัดแล้วก็อันนี้ elusive เหมือนกัน มันก็จะมีโอเมนฮอคเนี่ยเอาไว้ buff เพื่อน และตัวที่ ตามชื่อ น่าจะหลักอยู่แหละก็คือคิงโค เพราะว่าคิงโคมันจะสามารถไล่ คอร์สหนึ่งมาได้ถ้า top deck เป็น agency เดียวกันก็คือเอ่อเขาเรียกว่านะเป็นไอโอเนียเหมือนกันอะ เนาะ ก็ใครพร้อมที่จะรับชมแล้วก็ไปดูกันเลย โอเคนะครับ ตอนนี้ก็เจอ deck ฝ่ายตรงข้ามแล้ว ตอนนี้ deck เขาเป็น deck อัน deck อะไรวะ ไอ้คิงโค elusive ที่ผมไม่เก็บนะ โอ้มือดีอยู่นะ ค่อนข้างดีเลยทีเดียวเชียว ไปตีเลย ล่ะ ข้าน่ะ มี elusive อยู่ ไอตัวเนี้ยมันจะได้ elusive เฉพาะ turn แรกนะ ไอแมวเวนเนี่ย มันเป็นแมวเหรอวะ อ่าน่าจะไม่ใช่แมวหรอก ไม่ตีเฉย ตีไม่ตีจะตีไม่ตีเอะจะจะ ตีไหมครับ โอเค Spider Monkey มา ผมลง elusive ไปแล้วกัน แล้วพอ turn สามค่อยลงเซต แล้วก็ตี ว้าว โอเคบล็อกแค่ตัวสองสองพอ เอาสองหนึ่งไปบล็อก เออเออ โอเค โอเค ลงเซตไป ไอตัวเนี้ย ความสามารถมันก็คือ ถ้าเห็นฝั่งเรา summon ตัวอะไรมาก็ตามมันจะบวก damage ไปหนึ่ง ซึ่งรวมถึงเงาของเซตด้วยไงล่ะ come on เงาเซต จะกลายเป็นสี่หนึ่งอ่ะ เอ้ยสี่หนึ่งเข้าหน้าไปดี เจ็บไปสิเจ็บไป อีไต อีไตโยอะไรวะ เอ่อเขาน่าจะกันแค่เซตนั่นแหละ โอ้ แปลว่าเขาอยากให้ไอ้ตัวนี้ทำ damage สินะ โอเค เอาเถอะ แต่ว่าสี่ damage อะเข้ามาเนอะ ว้าว มันช่างสุดยอดจริงๆ โอเคผ่านไป อืม ผมอยากไม่อยากลงคิงโคเลยคือจากรอเราตีก่อนพอลงคิงโคอ่ะตัวเนี้ย มันจะได้เป็นแบบจะได้ปั๊ม damage เยอะงั้น ท่านี้ผมปล่อยไปแล้วกัน ให้มันตีเลย เอ่อเอ่ออะไร ทำ damage หนึ่งไม่นะ โอ๊ยไม่ตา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 ย อย่าไม่ตายอย่าไม่ตายมันเอาศูนย์สามมาตีทำไมวะ เฮ้ยความจริงน่าจะเอาไปบล็อกหนึ่งหนึ่งด้วย โอ้ ขอโทษครับลืมไปบล็อกหนึ่งหนึ่งเฉย ลืมเอาไปบล็อกหนึ่งหนึ่งเลย ไม่เป็นไร คิงโก้มา เอ้ย double นกว่ะโคตรนกเลยนี่ว่ะ อะไรอีกอะ เดี๋ยวค่ะโอ้โห deny ดีไหม deny ดีกว่า นอกจากจะไม่สามารถฆ่าตัวนี้ได้แล้วฝั่งเขาจะไม่ได้ดูดเลือดอีกก็น่าจะคุ้มกว่าเนาะ เราก็ตีทั้งหมดเลย ความจริงเราลง ลงไม่ได้นี่หว่าลืมไป เออตีหมดเลยกัน โอเค เอาเซตมาอีกตัวนึงเป็นหกหนึ่ง หก damage เข้าหน้านี่ก็หนักกันนะ อ่าเขาน่าจะกัน หนึ่งหนึ่งโอเค โอเค อืออืออือ เห็นแล้ว เขาน่าจะเป็น deck แมงมุมแหละ deck เอลิสแต่ว่าประเด็นคือเอลิสไม่ขึ้นมือ เอลิส โอเคถ้าเธอหน้าน่าชนะละ อ้าวเขาจะแพ้ โอเค รู้ก็ดีเมื่อคนเก่ง เขาจะแบบไม่ปานีนะแบบผมไม่ปานีเลย เขาจะแพ้ไปเองแหละ กูเจอ deck กระหาอะไรวันนี้อ่ะ เออมีแต่เอลเนียด้วย deck อะไรวะ elusive เหรอ เป็นไปได้ elusive แบบไม่มีตัวละครนี้เหรอเป็นไปได้ผมว่าเป็นไปได้น่าจะ elusive น่าใช่นะ นี่หนึ่งสิ elusive ใช่ไหม อ่า เราลงค่าอยู่ไปดีกว่า อืม เขาเรียกอะไรไม่รู้นะใช่ไหม อ่าเข้าตัวนี้ไปก็ดีนะแต่ผมลงโอมิฮอกโอ้ยงั้นไม่หันมา มาเลยนี่ก็อะไรวะเขาเนี่ย เดี๋ยวเราจะใช้ตัวนี้ยกโอมิฮอกขึ้นมือ ดีค่ะนะครับถามจริง โอ้ตัวนี้เป็นต้องเอาขึ้นมือวะ ขึ้นมือมาโอมินฮอก ตีมาสิ เขาน่าจะเป็นแนวสายบับบับหน่อยปะบับบอชอบบับบออืมโอมินฮอกบับยังโหดอ่ะ อ้าว ใจตีแล้วไอสัตว์เอ้ย มึงเป็นการเวทมนต์วะ ตีหมดเลยกัน กันสิ สวย เฮ้ยยังจะได้เอาคิงโคติโอ้ลืมลงคิงโค โอ้ ไม่ดีเลยเนี่ย งั้นผมเก็บมานาแล้วกันเนาะ ดูซิเขาลงตัวอะไร จะลงไหมแบบนี้ดีกว่า โอเค โอ้ buff อีก อ่า ลงคิงโคมากัน โอเค buff อีกแล้ว buff buff เนดูโอ้ my god ห้าห้าเลยเนี่ย อ่า เราปล่อยหรือเราบล็อก เราบล็อกแล้วเพิ่ม damage ก็ได้ บล็อกดีกว่า เพิ่ม damage ตายไปซะ ไม่ใช่หรอก คือเธอน่าจะได้ลงตัวนี้ อุ้ย ไม่ดิ โอ้เอาไปเนี่ย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม อ่า โอมิทอกมาอุ้ยหน้าจอไปแล้ว หน้าจอไปแล้วเมื่อกี้นี้ อุ้ยหน้าจอไปแล้ววะกลัววะ buff damage ด้วยเหรอ เออ elusive ใส่ buff อะไรอย่างงี้ buff ชอบ buff นักก่อชอบ buff นักก่อ โอเค อู้ เอาจริงตอนเนี้ยถ้าเราใช้เป็นไอเสือ เรา buff สักตัวหนึ่ง ดีกว่าแห่ตีไหมผมว่า buff เสือกันดีกว่า ไปให้คิงโคจุดเลือดนั่นแหละ แล้วก็แห่ตีเลยเพราะว่าตัวเขาน้อยกว่าเยอะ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 อุ้ยตัวเดียวกัน สายเดียวกันจริงด้วยวะ อันนี้ตี elusive เอาไปตีให้คุ้มนะตาเนี่ย เพราะเขารอดด้วย ไม่ค่อยอยากเสี่ยงเลย ฮะ ถามจริง ถามจริง คือไอเสือจริงอะถ้าเขาอยาก trade value เนี่ยเอาไป trade ทุกตัวเนี่ยคิงโคอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ แต่คงเขาอยาก trade แหละเพราะว่าเสือมันตัวใหญ่เนาะ ก็ไม่เข้าใจคำกันแต่ว่า ช่างเขาเจอ โอเคเสือมาอีกแล้วเหรอ ครั้งนี้เสือแบบนี้ดีกว่าไหม อืม โอ้ my god อืม อืมตอนนี้มีสองอย่างให้คิดถ้าลงตัวนี้ไป แปดแปดก็ตายอยู่ดี ลงตัวนี้ไป ก็บล็อกไม่ได้อยู่ดี ต้องเอา elusive ไปสู้นะ เออผมเอาห้าสิบไปสู้ก่อนกันเฮ้ยผมแล้วปล่อยเลยผมยอมรับ damage เพื่อให้ตัวนี้ได้ดูเลือดคุ้มสุดโอเคนะโอเคครับตีมาผมปล่อยเลย เออความจริงอยาก trade ให้ตายสักตัวหนึ่งก่อนสิบหก damage มันไม่ใช่ย่อยนะ แต่ตัวนี้บวก turn เดียวมันก็แค่ตัวขวาแล้วโอเค ไป เออ หรือว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง ตัวยังใหญ่อะ และเชิญมาบับเฮ้ยอยู่ในเขตทอง ชนะเอ้ยชนะปะวะ ไม่ไม่รู้ว่าแต่ว่า ตอนนี้คือหนักอยู่อ่ะ ผมบอกเลยว่าหนักอยู่ หนักอยู่นะ ไม่เยอะไม้เหรอไอ้หาเนี่ย ตีหมดเลย อ่าเอา elusive เรียงก่อนทั้งนี้ โอเค ไป เอามี exit iron อยู่ อืม สองหกประเทศ โอเคอันนี้ตาย อันนี้ตาย ไอตัวแปดหกเราไม่ตายแต่ว่าเข้าได้หกห้าตัวหนึ่ง ฮึ ฮึ อ่ะ อ๋อ เอออืม รอดได้นะ เออ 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 โอเคเขาไม่บล็อก elusive ก็บล็อกว่า ดูดเลือด ดูดเลือดมั่ง อมแล้วดูดอมแล้วดูด งู คิงโคขึ้นมือเหรองั้นเราใช้เสือก่อนบัฟให้คิงโคแล้วก็ใช้คิงโค บัฟ เสือบัฟให้คิงโคหน่อยเร็ว แต่ถ้าลงไปตายหมดเลยนี่หว่า โอเค แม่งเยอะจริงไอ้ห่า อ่าปล่อยไปก่อน โอเคปล่อยไปก่อน อืมปล่อยไปก่อน คือถ้าลงไปเนี่ยเรามีตัวอยู่ห้าตัวใช่ปะ มันสล็อตไม่พอ เอ่อต้องยอมรับให้ตัวเองรอดฝั่งเขาตาย ตรงกลางที่สุดแล้ว โอเค โอ้ย ตัวหานี่ไม่ตายอีก อ้าวคิงโคมันลงไม่ได้ มันแห่ตีได้กัน เอ่อผมจะแห่ตีนะเซตไม่ต้องละ เราเอา elusive ไว้ท้ายสุด เพราะว่า ผมว่า สี่หนึ่ง เนี่ย มันต้อง trade ตัว ห้าหนึ่ง แน่นอน เราก็เอาไว้ท้ายสุดเพราะว่ามันจะได้ไม่ต้องดูดเลือดเนาะเข้าใจกันไหม จบได้ปะ จบไม่ได้แต่ถ้าเสือได้ตีเข้าหน้าน่าจบได้อยู่ อ๋อ เอาว้าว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 โอเค เขาได้อยู่นะ โอเค โอ้อุ้ยคำถามแล้ว ผมเหลือการ์ดคอร์สหนึ่งกี่ใบ แล้วไอ้หานี่ไม่มีจังวะ อ๋อ ยังเหลืออยู่เหรอ ลงเซตด้วยแล้วกัน เซตลงไปเลย โอ้ตรงนี้ไม่ ตรงไหนตอนนี้ผมไม่เหลือการ์ด elusive แล้ว โอเค มันตีต้องปล่อย ตีทำได้แค่ปล่อยนะ แล้วบนมือเราก็มีแต่การ์ดเวทด้วย เทอร์นี้ต้องจบให้ได้ อืม เทอร์นี้น่าจบไปแล้ว เอาห้าห้าตีหนักไว้ก่อน ไอตัวหนึ่งหนึ่งอย่าไปตี เผื่อไว้ตัวหนึ่ง เอาไว้เว้นช่องว่างให้เงาของเซตด้วย โอเค ชนะแล้ว ชนะแล้วเจ้าน่ะยอมรับความแพ้ไปซะ แต่นี่เป็น เอส ดี แอล วาย ก็ โอเค โอ้ มือ มือยอดเยี่ยมอยู่นะ ตีเป้ยตีเป้ยฮอตสองเรามีสองตัวให้เลือกเล่น อู้เทิร์นนี้เรา โอเค ผมจะใช้ตัวนี้ก่อน หลักๆเลยคือล่อให้เขาใช้ mana spell เขาน่าจะมี Mystic Shot โอเค Mystic Shot หายไปหนึ่งละ ไอตัวเนี้ยมันไม่สำคัญเท่าตัวทำ damage หลักคือตัวนี้ และการ์ดปกป้องตัวนี้ยังไม่มีเลย โอเค พูดปุ๊บมาปั๊บ พูดปั๊บมาปุ๊บ พูดปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บมาปั๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บ เอาไปหนึ่งเฉียบ มีไปไหนโกงๆมั่ง สาม mana งั้นเหรอ อืม โอเค ห้า damage ยัดหน้าไป แปลว่าเขาเก็บ spell มานานแน่นอนนี้ โอเค ออฟไซด์ปะฮะ จีเอียบเอียบ โอ้ไม่ก้อนยังไงการ์ดที่กูเกลียดที่สุด โคตรเกลียดเลยเว้ยเนี่ย ต้องปับไปขวา เพราะว่าเลือดละหนึ่งเยอะมากเลย แม่งเป็นใบที่ฆ่าได้ที่สุดแล้ว ใส่ฟ้าแสนโว เออเขาไม่ตีใช่ไหม โอเค อุ้ย ไม่น่ารีบลงเลย โอ้ย เอ้า เอ้า คุ้มไหมดิ เฮ้ย เห็นที่จะรอ turn หน้าแล้วเรา แล้วเขาไม่ใช้ Mystic Shot ใส่ตัวนี้เอา อ๋อ เขาอยากได้ไอ้เสือเนี่ยเหรอ เอ้ย ไม่ใช่เสือดิ มันคือตัวอะไรวะ อ๋อ จัดไปดิ โอเค ทีนี้จะได้เป็นสามหนึ่งได้ แต่ผมจะไปเอาไอ้เสือห้าห้าตีนะ ไม่งั้นมันจะดูดเลือดได้ด้วยไอ้มังกรเนี่ย The Eye of Dragon โอ้ Deep Meditation โดน nerf ไป Deep Meditation เนี่ย แต่ก่อนคาไลแค่สี่เอง แต่ก่อนผมก็เล่นเป็น deck คามาเอสเรียลอยู่ โคตรชอบเลย Deep Meditation เนี่ยให้ Deep โอ้เอสเรียลโอ้ my god ตีเลย เอามา trade ดิ เอามา trade ดิ เอามา trade ขอร้อง โอ้ไม่เอามา trade โอเค ครั้งหน้าถ้ามันตีเราต้อง Fury of the North ยัดหน้ามันนะเนี่ย โอเค ใส่ครับพี่ ตอนนี้เขาเหลือสิบเอ็ดเลือดแล้ว ว้าว คิงโค elusive อีกแล้ว ใช่โทษคิงโคด้วยวะ แต่คิงโคสิช็อตดีหรอ อะไรอ่ะอ้าวผ่านเหรอ อ่า เราเสือคิงโคกันนะเอ้ยกดผิด เสือคิงโคกัน โอเค อุ้ยอืม อย่างนี้ใช้มานาหมดแล้วดี ไม่เป็นไร เอาสิ จะทำยังไงครับ เจอ control ที่ปลายทาง โอเค Mystic Shot หมดแล้ว แค่นี้ก็พอละ แค่นี้ก็เพียงพอแล้ว โอเค อ๋อ ตีมาเลย elusive อะตีมาเลย ตีมาเลย ตีมาเลย เอาสามตัวนี้ตีเลยก็ได้จริงอะ โอ้ เซตมาอีก พูดจริงจบได้เลยปะเนี่ย ถ้าเซต เอาเซตดีกว่า คิงโคตัวมันเบาเกินไป เซตในตัวหนัก มันอ้วนอะไม่ใช่อ๋อฮิวเน็กซัสผมว่าเขาใช้ spell สองใบ เพื่อไม่ติดมังกร turn หน้าแน่นอน มาสิ come on come on come on เออ baby ให้คุกกี้ทำนายกัน อ๋อไม่คอนโทรมาจิกบีมวิฟูลี่เอาไปนอนนอดไหม เจ็ด damage เหรอ โอ้ตายพอดีเซ็ต โอ้ยอย่างนี้คิงโคดีกว่าปะไม่ต้องคิงโคแล้ว ยัดแม่งเลย ผมว่าเขาไม่กัน ไม่ต้องกันดิไม่กันตายเก้าเอ่อ Fury of North พอไหม โอ้ขาด damage เดียว อ่า โอ้ my god โอ้ขาด damage เดียวงะ ไปไป ใจเย็นๆไม่ต้องรีบ โอเค ไปไปก่อน ผมจะไม่ลงคีโคนะ อืม โอเค โอเค ทำใจร่มๆไว้ อ่า ไปเข้าหน้ากันไม่ได้ เอ่อ ผมลงคิงโคก่อนแล้วกัน อ้าวสิ เขาต้องมีการ์ดเวทใหญ่ๆเพื่อเคลียร์เราอะ มีไหม มีการ์ดเวทเคลียร์ผมไหมครับ มีไหมครับ ไม่ไม่ได้เป็นอะไรมีไหมครับ เป็นไรวะ โอเคชนะได้อย่างเงี้ย โอ้ยเอสเรียลอัปเกรดว้าวน่ากลัวจังเลย ว้ายน่ากลัวจังเลยเอสเรียลอัปเกรดแล้ว กูแห่ตีเธอหน้าไม่จะเอาอะไรไปสู้ผมได้ โอ้ยมันต้องใช้ มาดิอ่ะทำเลยทำเลย อยากทำอะไรทำไป เขามีมัสพิสิกช็อตบนมืออยู่ อยากทำทำไป อยากทำทำไป เอาดิสิ ทำได้อีกไหม อ๋อ อ๋อ รู้แล้ว ผม โอ้ โอเคโอเค ผมต้องให้ตัวเนี้ยตีแล้วให้เอสเรียลเอามากันผอภาวนาเลย ให้เอสเรียลเอามากันแต่ว่าผมว่าเขาไม่กันหรอก ถ้าเขาไม่กัน Fury of the North ตาย เป็นไรวะ สิ เออหิวเลือดอีกแล้วเหรอ อะไรกัน เฮ้ยมันจะรีต้อผมเหรอ เอ้า อุ้ย อุ้ยลืมใช้ โอ้ยลืมกดใช้ ทำใจร่มๆไว้น้องชายอุ้ยนี่มันพลาดเองอะ ลืมกดใช้ return ขึ้นมือเหรอ เขาจะรีต้อผมจริงนะเนี่ย โอ้ย กูจะแพ้พอดีไม่ได้ดิกูตายแน่เลยวะ อ๋อ เอ้ยแพ้ปะ โอเคกูแพ้ละ อ่าตอนนี้เจอเป็นเด็ก ทินดาแมงเหรอ ทินดาแมงคืออะไรวะ อ่า ผมไม่รู้ว่าเด็กทินดาแมงคือเด็กอะไรอ่ะ ทักทายสวัสดีครับ เฮ้ยเขาเด็กอะไรอ่ะอยากรู้อ่ะ เราจะลงดีไหมลงไปเลย คิดว่าเป็นไปได้มากสุดน่าจะเป็น โอเคจริงด้วย จริงอย่างนี้คิด เป็นเด็กฆ่าเพื่อนนี่เองน่าจะเด็กอันไดอิงแหละหรืออันไดอิงสปิริตเดี๋ยวไม่ใช่อันไดอิง ไอตัวที่มันนั่นไงจริงแหละพวกเด็กแบบ นี่ที่ผมเขียนสุดคุณยาย มันเด็กแอคโรปะแอคโรนะปล่อยไป เอาไม่ตีหรอ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นแอคโกเจอกันเนี่ยแนะนำเลย elusive รัว elusive รัวๆจ้าเพราะว่าผมเชื่อว่าการฆ่าเขาเนี่ยแม่งมีไม่จะไม่มีได้ไงมันมีมันจะมีไวตัวป่ะไม่รู้เหมือนกันโอ้ my god มาแล้ว นี่ไงตัวผมพูดถึง The Undying อะไรมา กูมาหา elusive ตีหน้าแม่งไงนะ ไวเจอไว เขาเศร้าเหรอ โอ้ my god โอ้ my god บ้าเบอร์ไปแล้วโอ้ my god เสือขึ้นมือ อุ้ย เสือขึ้นมือไงดี ห้าการตัวขวาพอ อะไรอะ โอ้ไม่ goodness โอเค ไปไป ตัวนี้จะกลายเป็นสามสามอะ โอเค กลายเป็นสามสามไม่เป็นไร เอ่อ อ่าเก็บมานาก่อนแล้วกัน ผมจะลงเสือ อะไรฆ่าเพื่อนอีกเหรอ นั่นไง แต่ข้อเสียเด็กเนี่ย คือมัน มีพวกตัวที่สามารถกันได้เยอะอยู่ ก็ โอเค เฮ้ยเดี๋ยวจะลงเอา damage ดีวะ ไม่ไม่เราต้อง buff ด้วยสิ มาแล้ว อุ้ยเสร็จขึ้นมือ ไม่เป็นไร อืม ตอนนี้เอาสีสีตีด้วยดีไหม ดี อุ้ย ต้องคอนไม่ไหวเจ๊กเนี่ย โอเค ตีหมดเลย ตีหมดคุ้ม เพราะว่าเขาเลือดต่ำกว่าสี่ทุกตัว โดนตัวไหนก็ตายหมดอะ Come on ข้าจะรับ damage ดีเอง ห้า damage ไป ไงเลย ถ้ารอด turn นี้ไปได้ turn หน้าน่าจะชนะอยู่ เพราะว่ายังไงก็รอดแล้วล่ะ นี่ รอดไหมหรือเลือดสามเหรอ อ่า ตัวนี้เลือดห้าโอเคบล็อกตัวขวาได้ เอาให้ตายไปเลย เพราะว่ากลัวเขามีการ buff อุ้ย มันจะมีการ์ดใบหนึ่งที่มันทำ damage ใส่ Nexus ได้โดยตรง ผมเลยต้องรีบกันไว้ก่อน ลง Kinkou Elusive ไป เอาสิ เอาสิ รอ ไอ้พูดผิดคำนับรอ โอ้โห Fury of the North ขึ้นมืออีก ไม่ต้องสนเลยจ้า ยังไงก็เข้า Nexus อยู่แล้ว ขาดกี่ damage ขาด damage เดียวเหรอ ไปนี่ก่อนแล้วกัน อ่า ผมเอาไปขวาดีกว่า สิ โอเค มีการ์ดอีกไหม ตายอยู่ดี คืออยู่เลยเขียทงอืม งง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 งจบไปแล้วสำหรับ Deck KINKOU ELUSIVE เล่นทั้งหมดสี่ตาเนาะ ก็อย่างที่ดูไปอะเก่ง เก่งโคตรเลย แบบ deck มัน elusive อะเพราะว่า deck ส่วนใหญ่มันไม่มี elusive เยอะขนาดนั้นหรอก แล้วก็จะตีเข้า deck Z ได้บ่อยมาก และอย่างที่เราเห็นนะเอ่อผมเจอ deck control อย่าง Y เอสเรียวไปเนี่ย ยังความจริงอะชนะได้ ถ้าแบบไม่ลืม แล้วไม่ลืมอะไรไม่ลืมไปลืม Fury of the North ผมลืมไปได้ไงวะ คือถ้าผมใช้เนี่ย มันต้องใช้เลยใช่ปะแล้วมันจะเอาเอสเรียวมากัน พอมันใช้เอสเรียวกัน มันก็ทำอะไรไม่ได้แล้วเอสเรียวมันตาย อ้าย แล้วอย่างเจอ deck aggro คนอื่นเนี่ยก็ชนะ เห็นไหม เพราะว่าถึงเขาจะ aggro ไวขนาดไหน เราเป็น elusive อะ เข้าใจปะครับ เออ เข้าใจปะครับ แต่ยังไม่เจอ burn aggro แต่ถามว่าจะเจอ burn aggro แล้วมีสิทธิ์ชนะไหม ผมว่ามีสิทธิ์นะ อืม เพราะว่าการ์ด buff เนี่ย เรามีค่อนข้างเยอะเลย เอาจริง deck เนี่ยมันเหมือนแบบกึ่ง midrange กึ่ง control ไม่ใช่ control กึ่ง midrange กึ่ง aggro มากกว่า เพราะว่าการ์ด buff มันช่วยเยอะมาก แล้วก็เซตเนี่ย ไม่ได้ช่วยหีแตกเลยเลย <laughs> แล้วก็ตอนนี้ก็หมดแค่นี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ ใครที่อยากรับชม deck อื่นก็ใต้คอมเมนต์เลย ขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยนะครับ สวัสดีครับ